ให้เขาไปเกิดมันได้ไม่ต้องมาสิงอยู่ในตัวเนาะ
ทำบุญใหญ่เยอะค่ะ
นี่
สร้างสมเด็จ
ปอบเขาสิงอยู่
สร้างสมเด็จองค์ปฐมสามองค์แล้ว
นี่โมทนาด้วยโมทนาด้วย
มีหลวงพ่อฤาษีเณรทองเป็นประธาน
เจ้ากรรมเก่า เออเจ้ากรรมเก่าเขามามามาสิงหน่อย
อ๋อ เท้าเขาก็
ตอนนี้แหละทำให้ร่างกายมันเป็นอย่างนี้
อ๋อ อาจารย์ช่วยให้หายเลย
ก็ไปทำ
สามห้าร้อยไม่มีปัญหา
เออไปทำบุญที่ไหนก็ได้ อุทิศให้ปอบชำระหนี้สงฆ์นะ
จริงๆมัน
เนี่ยค่ะสั่นแล้วค่ะ
มันเป็นป๊อปอัพขึ้นมา
ก็เนี่ยกษัตริย์กับปอบนี่เนี่ย
ไม่ คือผมเนี่ย
อ๋อ
ปอบทั้งนั้นเลย
ไม่ได้ดูอาจารย์
เนี่ย
มันมันมาตามลมหรือว่ามันตามมา
คือ ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ดู
กรรมเก่า
อาจารย์
อ๋อ
มาตั้งแต่ปีสองสอง แล้วก็ แล้วก็อยู่ๆก็ป๊อปป๊อปอัพขึ้นมา เออ
นะเนี่ยขวานหลวงพ่อกลวยนะ มืออย่าไปเอาโดนดิ กำลังอุทิศให้อยู่ อุทิศให้ปอบอยู่ เนี่ยปอบพันสองร้อยท่านจะได้ไปเกิด
อ๋อ
นะ เบาละ อย่าลืมไป อะไรนะ
ทำชำระหนี้สงฆ์
ชำระหนี้สงฆ์ห้าร้อยเออวัดไหนก็ได้อุทิศให้ปอบทั้งหมดเนาะ
ก็ ผมอยู่ทางไปแปดริ้ว
บอกปอบทั้งหมด
อ่า อะไรนะ หมายถึงยังไงครับ
เนี่ยปอบสิง พันสองร้อย
ไม่
เนี่ย
พันสองร้อย
เยอะไหม
ผมผมหยุดปฏิบัติมานานแล้ว
ต้นหรือว่า ต้น
มัน
เขียน
แต่ว่ามันมันมัน
แต่เขามีบุญไงบุญส่วนบุญไงเข้าใจไหมเจ้ากรรมก็เกิดเจ้ากรรม
น่าจะอายุอะครับ อายุอายุนานๆเนี่ย
อันนี้เป็นกรรมใช้กรรมไป
มันเจอหลายๆเรื่องมันก็นิ่ง
กรรมใช้กรรม
มันก็นิ่ง
อุทิศได้แล้วนี่ไง
ก็
โล่งแล้วนี่
จิตเราจิตเราก็คือ มาสายหลวงพ่อ แต่ว่าที่ที่ให้เห็นก็คือสัมผัสจากหลวงพ่อ หลวงพ่อให้เห็น
อืมเดี๋ยวไปทำบุญนะอ้าว
ภาษาผมไม่ค่อยได้ท่องนะครับ
นี่พอจะผมให้ พอจะทำทำให้เขาบอกผมเทวดาประจำตัวบอก ผมให้เขาด้วยสิ
ไม่ไม่เกี่ยว จริงๆเป็นกุศโลบาย
<laughs> ก็ต้องให้ผมให้พ่อภูมิเทวดาประจำตัว
กุศโลบายของของทางหลวงพ่อ
คุณป้าเขาไง
อ่า
เออมีอะไรแล้ว
แต่จริงๆก็คือถ้าคนไหนปฏิบัติสวดท่านก็ช่วยอยู่แล้ว แต่ว่าเป็นกุศโลบายให้ลูกหลาน
นะดีแล้วนะ
ให้เกิดพุทธคุณ
อ้าวป้าลุกเดินเลย ลุกเดิน
ไม่เกี่ยวครับ
ไม่ต้องจับให้ลุกเอง
ไม่เกี่ยว
เดิน
ใช่ <laughs>
เดิน
ใช่เป็นการฝึกจิต
ดีเดิน อาการเขาจะเป็นไงก่อนมาเนี่ย
แล้วมัน ไม่แล้ว
อ๋อ
การเรียนมัน
เป็นแบบเดินไม่ได้
มีหลายอย่าง
หมอบอกว่ากระดูกทับเส้นค่ะ
ไม่ยากนะมันไม่
อ๋อหมอบอกว่ากระดูกทับเส้น
ตอนที่ผมไป
ค่ะ
แล้วอะไรอีก
ฝึกก็คืออาศัยบุญเก่า
แล้วเขาก็จะปวด
เดินได้แต่
บุญเก่าแล้ว
เดินได้แต่
ว่ามัน
ก็
มันกระตุกกระตุก
มันเกร็งมัน
ผมก็เป็น
ทีละ
กระตุกอย่างเงี้ย
คนฝึกกสิณ
โอเค อ่ะ
ไฟ
แล้วพอ
คุณป้า
ก็เกิด
รดน้ำมนต์แล้วมันก็เป็น
ลุกเลย
อ่า
คุณป้าลุกเลยแล้วไม่ต้องไป
แล้ว
จับ
โดนพี่
ก็หยุดหยุดไปเลยเพราะว่าตกใจแล้วจิตเข้า
เออ ดี
แล้วก็หลุดเพราะถ้าถ้าตอนนั้นก็คือ
เห็นไหม
เดินได้อยู่แล้ว
ถ้าเทวดา
ดี
แต่ว่า
คุ้มครองร่าง
ท่านเสกให้แล้ว
ไม่
เดิน
ลองเดินดู
คล่อง
ไม่ช่วย
มันไม่คล่อง
ไม่เป็นไร
ตอนนั้นก็น่าจะดับ
ค่อยๆเดิน อ้าว ลุกก่อน
ก็คือดับนี่คือ
เดิน
เป็นปกตินะครับ
เดินเลย
ไฟมันวิ่งกลับมาเร็วมาก
เดิน
มันก็สว่างมาก ได้แต่ผมขอตัวกลับนะเพราะว่าเดินทางไกล
ค่ะ
มาจากทางไปแปดริ้ว
อ๋อ
แต่ผมทำงานอยู่เนี่ยครับ เมืองทอง
อ๋อ
ใช่ครับ
เข้าเลยค่ะ
เดี๋ยวอาจารย์เดี๋ยวผม
โชคดีนะพี่นะเดินทางปลอดภัยนะ
ครับ
มาคนน้ำมนต์ให้ เอ้ารอวยเยอะๆ เออ ว่างไว้มาใหม่นะ
ครับ
โชคดีนะคะ อ่ะดีไหมคุณป้า
ดีค่ะแต่ขามันตึงตึง
มาหันหลังมา เดี๋ยวช่วยอีก
กลับก่อนนะครับ
ยัง
ครับ
ช่วยคน หันหลัง
นี่พี่อยู่ที่ไหนครับ อยุธยา อ่ะไม่ทำงานอยู่แถวนี้
ไม่เห็นใส่ใส่ ใส่เสื้ออยุธยา
อยุธยาเลยเหรอมาเนี่ย สาธุครับ
ขามันตึง
เรามาถึงองค์พระปฐมก็วันนี้รอดหมด
ที่อยู่ศูนย์โตโยต้า
ยืดไป
เอาเดินเลยคุณป้า
อยู่อยุธยาแล้วกลับอยุธยาแล้วคะเนี่ย อันนี้ก็อยู่อยุธยา
ครับผม
ได้ได้ได้คุยกับเขาทั้งวัน จะได้คุยถามแล้วก็จะตอบจะตอบคำถามเรื่องเงินวันละพัน
ดีไหมคุณป้าโล่งยัง
ยังไม่โล่งค่ะไอ้ ตรงตึงๆตรงเนี้ยตึง
อยู่แถวไหนคะอยุธยา
ตรงอื่นโล่งยัง คอเคอโล่งยัง
แถวไหน
เอวถึงคอโล่งยัง
อ๋อเออ
ฮะ
มันโล่งกว่าเมื่อกี้หน่อย
โล่งกว่าเมื่อกี้ก็ดีแล้ว นั่งลง
ต้องผ่านรังสิตนะคะถ้าผ่านรังสิตเดี๋ยวรถลงรังสิตเลยค่ะตอนนี้อยู่ก็คง ก็
เป็นไง
รถหมดที่รังสิตแล้วกลับมานี่
นั่งสบายไหม
ไปได้เลยครับ
ลองนั่งดู
ไม่ต้อง
สบายกว่าเดิมไหม
มาก
ได้
ไปจอดรถที่โลตัส
ไม่นั่งนี่ขัดสมาธิได้แล้วนี่เห็นไหม
จอดรถ
ดีไหม
ดีขึ้นกว่าเดิม
ดีขึ้นกว่าเดิมก็ดีแล้ว ไม่มีอะไรแล้วนะ
ให้หายเลยค่ะอาจารย์
หันหลังมา
ให้หายเลย
หันหลังมา
หันหลัง
เอ้า เดี๋ยวอัดพลังเนี่ย เออ
ลง
ค่ะ
ตอนนี้
ผมขอเก็บก็แล้วกัน
คิดแค่นั้น
อืม มันก็สนุกนะ
ร้อน ร้อน
หนูล่ะ
ร้อน
ขอบใจ
เจ็บแล้ว
เขาไอ้
ลุงก็ถือว่าเป็นน้ำใจในร่างรอนะ ถ้าถ้าไม่ถ้าคนที่รอไม่มาลุงก็รอหนูลุงก็มีน้ำใจที่จะรอหนูก็เห็นน้ำใจตรงนี้
โอ้ย
ลุงก็ต้องมองแค่ว่า
เอ้าเดิน
ค่ารถ
คุณป้า
ถ้าลุงมีน้ำใจคนหนูก็ทำให้
ไม่ต้องไปสนใจมันนะตรงเนี้ยไปมองมันทำไม ฮะ
ไม่สนใจมัน
ลุกขึ้นมันก็ไปได้แล้ว อ้าว ไม่สนใจร่างกายเหรอ ลุกอย่างเดียวเลย เห็นไหมถ้าเราไปเราไปเพ่งอยู่จุดนั้นอ่ะมันก็จะจินตนาการไปเรื่อยๆเข้าใจไหม
ต้องบอกฉัน
เออลุก
มาวันนี้ฉันหันไป ฉันจะได้กราบ
อ้าวลุกเลย
ฉันออกจากวิทยาตอนนั้นเราจะไปนั้นเวลานี้ใกล้เคียง
ดีนั่นแหละ
เหมือนเรารู้มาที่มัน ใช้บริการ มีเวลาใช้บริการคนอื่น ที่ให้เขาว่าดูแล
อย่าไปทำบุญนะทำบุญนะ อ่ะลุกขึ้นดีไม่ต้องไปจับไม่ต้องไปจับ ลุกขึ้นสบายอยู่แล้ว เดิน ไงโล่งไหม ขาโล่งไหม
ยังตึงอยู่ค่ะ มันดื้อต้องปากทั้งเราเรียบเลยอาจารย์
อะไรนะ
ดื้อ ดื้อมาก
ไม่ได้เป็นอะไรแล้วนะเพราะเราเดินได้สบายแล้ว แต่เราอย่าไปอย่าไป
แล้ว
เดินเลยอย่าไปสง เนี่ยมันไม่มีอะไรนะ เนี่ยผมดูแล้วก็ไม่มีอะไรนะ ตรงหมดแล้วนะ เพียงแต่เราอย่าไป อย่าไป เขาเรียกว่า ไปจินตนาการมันตรงขาเข้าใจไหมไปเราเหมือนเราไปจดจ่อมันตรงขาไงเข้าใจไหมเราลองเดินตรงๆไปดิอ่ะคุณป้าลองเดินตรงๆอ่ะเดินเดินไวเลยอ่ะคุณป้าลองเดินไวให้ผมดูหันหลังเออ หันหลังนะ อ้าวก้าวเท้าไว ไวก้าวยาว ยาวเดิน เดิน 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 อ้าวท่องไปพุทโธพุทโธไม่ต้องไปสนใจตรงขาน่ะ พุทโธ
มันก้าวไม่ออก
พุทโธไปสิ
มันไม่ไวมันกลับช้ากว่าเดิมเลย มันเหมือนมันแกล้งไง
มันไม่ได้แกล้งหรอก
มองหน้าตรงๆไปเลย
เราไปติดเราไปเราไปยึดกับขามันน่ะ เดินไปเรื่อยๆเอาเดินสบายๆพุทโธพุทโธไปเรื่อยๆ จิตเราไปนึกถึงขา จิตเรานึกถึงพระพุทธรูปสิ นึกถึงพระพุทธรูปภาวนาพุทโธไป อ้าว นึกถึงพระพุทธรูปยังตอนนี้ เห็นพระพุทธรูปยัง
ฟังไม่ออก
เห็นยัง
รู้รู้รู้โชคดีนะคะ
นู่น นึกถึงสมเด็จองค์ปฐมนู่น เห็นไหมมองมองท่านน่ะ แล้วก็เดินไปเรื่อยๆ เออ มองท่านแล้วก็พุทโธพุทโธเดินไปเรื่อยๆ มองแต่ท่านเห็นไหมเห็นชัดไหม เออ
ค่ะ
เออ ดีไหม เออก็ดีแล้วนะไม่มีอะไรนะ
ขออนุญาตกราบลาทุกคนนะครับ
โชคดีนะป่านะดี
ลุงโชคดีนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะให้ใช้บริการค่ะค่ะโชคดีค่ะ
ง่ายๆไม่มีอะไรแล้ว ลองนั่งดูสิเอา นั่งดูโดยที่เราไม่ไปจับอ่ะ เห็นไหม ก็นั่งได้ไม่ล้มเลยเห็นไหมเนี่ย มือสองอันยังมีแรง เข้าใจไหม นี่พาไปหาองค์ปฐมบ่อยไหม พาไปทำบุญบ่อยไหม
ไปสร้างมาสามเดือนนี่สามองค์แล้วค่ะสิบเมตร
นี่ เรากอดพระพุทธรูปบ้างไหมเนี่ย กอดองค์ปฐมบ้างไหม
ที่บ้านมีค่ะ
กอดพระวิสุทธิเทพก็ได้ เห็นไหม
พระวิสุทธิเทพเลยค่ะสร้างมันไม่ได้กอด
กอดไหม กอดสิ
ต้องกอดแล้ว
กอด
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 จินตนาการว่ากอด
อ๋อ
มันจินตนาการมัน
จินตนาการว่ากอด ตอนนี้ลืมตาหลับตากอดได้ไหม
อ๋อเหมือนเราท่องพุทโธอย่างนั้นใช่ไหม
ลืมตาหลับตาตอนนี้กอดได้ไหมเห็นองค์เห็นพระวิสุทธิเทพไหม
อ๋อ อ๋อ
ลืมตาหลับตาดูสิ กอด กอดได้ไหม
กอดได้
เก่งมาก กอดยัง ลืมตาหลับตากอดยัง จินตนาการว่ากอดกอดยัง
กอดค่ะ
ฮะ
กอดค่ะ
ดีมาก ทำอย่างนี้ตลอดเวลานะ
อ๋อ
ให้จินตนาการว่ากอดพระวิสุทธิเทพตลอดเวลานะ
อ๋อ
พระวิสุทธิเทพก็คือองค์ปฐมนั่นแหละ ปางพระนิพพาน
ใช่สร้างมา
กอดไว้นะ
อ่ะ
ท่อง ท่องตามนี้ คาถาเงินล้านท่องได้ไหม
นี่ก็ท่อง
ท่องได้ไหม
ท่องได้อยู่แต่ว่าอาจจะลืมไปบางบางประโยค
ตกหล่นไปบ้าง
ไม่เป็นไร ก็ท่องเท่าที่เราท่องได้
จำได้
ท่องได้ไหมคาถาเงินล้าน
ถ้ามีคนนำก็ตามได้ค่ะ
เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือท่องได้ไหมท่องสุดท้ายเลย
ได้ค่ะ
อ้าว
เป็นพาพาหาหา
เป็นเพลงพาพาหาหาลือลือ
กอด กอด
เพลงเพลงพาพาหาหา
กอด เพ่งเพ่งพาพานึกถึงสมเด็จองค์ปฐมยัง
ค่ะ
ปางพระวิสุทธิเทพนึกถึงยัง
ฟังนิพพานใช่ไหมคะ
ปางนิพพานนึกถึงยัง
นึกค่ะ
ฟัง
เห็นยัง เห็นนักคู่ยัง
ค่ะ
ปรมัตถบารมี
ปรมัต
บารมีเต็มถึงจะเห็นภาพพระพุทธรูปหลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านบอกว่าถ้าผู้ใดมีบารมีเป็นเต็มแล้วขั้นปรมัตถบารมีจะเห็นพระพุทธรูปถูกต้องไหมอย่างเนี้ยเรากอดท่านน่ะ
ค่ะ
ไอ้ร่างกายไม่ต้องไปสนสนแต่กอดพระกอดยังลืมตาหลับทำไมลืมคนฝึกกรรมฐานเนี่ยบางทีบางทีไม่ต้องหลับตาหรอกเขา
เริ่มไม่ขึ้น
ลืมตาไม่ขึ้นอีก
เริ่มไม่ขึ้น
เห็นสมเด็จองค์ปฐมไหม
ไม่เห็น
ฮะ
ไม่เห็น
เห็นอะไรบ้างตอนนี้
ไม่
ฮะ
มืดมืดอย่างเดียวไม่เห็น
มืดอย่างเดียว
ค่ะ
เราเรากอดเห็นไหมเห็นองค์ปฐมไหมพระวิสุทธิเทพอ่ะ
เห็นค่ะ
อันนี้เขาจบแล้วจบกิจแล้วทำงี้ไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ตายไปวิญญาณออกจากร่างเป็นอรหันต์เลยเข้าใจไหม
สาธุค่ะ
เอออ้าวเห็นยัง
เด็กที่เล่าให้
ลืมตาสิ
เด็กที่เล่าให้กัน
เริ่มไม่ขึ้นนะคะ
ลืมไม่ขึ้น
บอกคุณรู้ตอน
ไปเป็นอย่างนี้มาตั้งนานแล้วค่ะ
ชำระหนี้สงฆ์เท่าไหร่นะ
ชำระหนี้สงฆ์ใช่ไหมคะ
ตั้งแต่ท่านมาคุยของเรา
กี่บาท
เป็นเจ้าภาพสร้างทั้งองค์เลย
ไม่เนี่ยจะไปชำระหนี้สงฆ์เนี่ยกี่บาท
ห้าร้อยที่บอกค่ะ
ทุกคนเลยหนุนโมทนาไปทั้งหมดนั่นน่ะอ้าวทีนี้ลืมตาเห็นยังเพิ่มบุญให้แล้วลืมตายังเอาโมทนาไปทั้งหมดโมทนาบุญกรรมฐานไปทั้งหมดเลยอืมเอาเอาให้บุญแล้วนี่อืมโมทนาไป
แปลงไหนที่จะ
อืมเขาก็อยากจะไปเกิดด้วยนะเขาเห็นเราจะไป <laughs> เขาก็จะไปด้วยกับเขาเราอ่ะนะเอาให้โมทนาบุญไปเลยไปเป็นพระอรหันต์กันให้หมดเลยเอาเออไปให้หมดเลยเกิดให้หมดเอาโมทนาไปโมทนาไปทั้งหมดเอาลงให้ดีแล้วมีอะไรแล้วเกลี้ยงแล้วมีอะไรแล้ว
อ๋อเรียบร้อย
ร้อยพามาทั้งโคตรเลยเนี่ย
อืม
คณะเขาอะ
ค่ะ
อนุโมทนาบุญน่ะ เขาก็ไปหมดอะ
เอา
ต้องทำบุญมาดีไงใช่ไหม
เอาสร้อยคืนพระอาจารย์